ศษส่วนมาดูค่ะ ที่ตัวสีแดงๆที่ครูเขียนไว้ก็คือทำไมลูกการบวกลบเศษส่วนจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องทำไมกันลูกเท่ากันนะคะ การบวกลบเศษส่วนเนี่ยจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนมันเท่ากัน ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ยกตัวอย่างในข้อที่1เนี่ยนะคะ เศษ1ส่วน2บวกกับเศษ1ส่วน4โอ้โห ถ้ามาในรูปแบบนี้มันง่ายนะคะ ให้เรายึดตัวส่วนที่มีค่ามากอะเป็นหลัก โอเคไหมฉะนั้นตัวนี้มันก็จะทำได้ว่าเศษ1ส่วน2เอา2ไปคูณทั้งเศษและส่วนบวกกับเศษ1ส่วน4ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก เศษ2ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน4ก็จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน4เป็นเศษส่วนแท้ด้วย เพราะเศษส่วนแท้ก็คือถ้าตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เราจะเรียกว่าเศษส่วนแท้ โอเค ต่อมาข้อที่2เศษ5ส่วน6ลบกับเศษ2ส่วน3ถ้ามันมองแบบนี้ก็คือตัวส่วนตัวนี้มันสามารถทำให้เป็น6ได้นะคะ เราก็ยึดตัวส่วนที่มากเป็นหลัก ฉะนั้นเราก็คูณ2ทั้งเศษและส่วน โอเคไหมฉะนั้นมันก็จะได้ว่าเศษ5ส่วน6ลบกับเศษ2ส่วน3เนี่ยเอาไปคูณ2ทั้งเศษและส่วนค่ะลูก ก็จะได้ว่าเศษ5ส่วน6ลบกับเศษ4ส่วน6เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเศษ1ส่วน6โอเคไหมคะ ถ้าเราทำได้แบบนี้ก็คือถูกต้อง อ่ะ ต่อไป การบวกลบเศษส่วนทวนอีกรอบ จะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนมันทำไมกันลูก มันเท่ากันค่ะ มาดูในช่วงที่2ค่ะ มาดูในช่วงที่2ทีนี้ตัวนี้พอมันเป็นแบบนี้คุณครูจะพาใช้วิธีการคูณสลับ การคูณสลับก็คือเอาตัวส่วนของอีกฝั่งเนี่ยไปคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วน ยกตัวอย่างในข้อที่3คุณครูจะแปลงออกมาได้เท่ากับเศษ1ส่วน3เนี่ยเอาไปคูณ5ทั้งเศษและส่วน บวกกับอะไรลูก บวกกับเศษ2ส่วน5ก็เอาไปคูณ3ทั้งเศษและส่วน เหตุผลทำไมถึงคูณ5คูณ3ได้ จริงๆแล้วตัวนี้เราหาคอรนอได้ถูกไหม3กับ5เนี่ยหาคอรนอก็คือเอาไปคูณกัน5 3ก็คือ15ฉะนั้นคอรนอคือ15เนี่ย แล้วเราก็จะมาดูเอ๊ะแล้วตัวส่วนคูณกับอะไรถึงจะได้15อ๋อก็3คูณ5ถ้าคูณ5ก็ต้องคูณ5ทั้งเศษและส่วนลูก ฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เท่ากับเศษ5ส่วน15บวกกับอะไรคะลูก บวกกับเศษ6ส่วน15เท่ากับ11ส่วน15เป็นเศษส่วนแท้ด้วย นะคะ ถ้าทำแบบนี้ก็ถูกต้อง โอเคนะ ต่อมาในข้อที่ 4 ทีนี้มาดูในข้อที่ 4 ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า เศษ3ส่วน5ลบกับเศษ3ส่วน7เหมือนเดิมใช้วิธีการคูณสลับคอรนอของเขาก็คือเอา5ไปคูณ7 7 5เท่าไหร่ลูก35 35เราก็จะมามองเอ๊ะแล้ว5คูณอะไรถึงจะได้35คะลูก ก็คูณ7ถ้าคูณ7ก็ต้องคูณ7ทั้งเศษและส่วนค่ะ กับอะไรลูก เศษ3ส่วน7ก็เอาไปคูณ5ทั้งเศษและส่วนเด็กๆก็จะได้7 3เท่าไหร่ลูก
20
7 3 21ส่วนด้วย
35
35ลบด้วย15ส่วนอะไรลูก
ส่วน
35เหลือเท่าไหร่คะ21ลบ15เหลือ
6
6ส่วน
35
35โอเคไหม แค่นั้นเอง อ่ะ มาดูในข้อที่5ทีนี้ มาดูในข้อที่5ข้อที่5โจทย์บอกว่าอะไรลูก เศษ5ส่วน2บวกกับ15ส่วน13 13นี่เป็นเลขคี่อยู่แล้ว ฉะนั้นมันเป็นยังไง ฉะนั้นก็ต้องเอาคูณสลับนะคะ ก็คูณสลับมันก็คือคอรนอนั่นแหละ เอา13ไปคูณ2ก็จะได้อ่ะ ได้ตรงนี้ เดี๋ยวคุณครูลบข้างบนก่อนนะ คุณครูใช้เมาส์ปากกา ฉะนั้นมันจะเส้นบรรทัดมันจะเกินกันออกมา ลบก่อน มาดูค่ะ มาดูตรงนี้ เราก็จะได้เศษ5ส่วน2คูณ13เข้าไปทั้งเศษและส่วนบวกกับอะไรคะลูก
บวก
15ส่วน13คูณ2ทั้งเศษและส่วน ตัวนี้ก็จะได้อะไรลูก5 3 15ใส่5ทด1 5 1เป็น5บวกอีก1เป็น7ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ75ส่วนด้วย26ใช่ไหมบวกกันได้เท่าไหร่อีกทีนี้30ส่วน26ได้เท่าไหร่คะทีนี้105ส่วน
ส่วน
26ทำให้เป็นจำนวนคละ วิธีการทำให้เป็นจำนวนคละก็เอา105เนี่ยไปทำไมเอ่ยไปหาร26 26อะไรใกล้105ลองคูณ4ดูไหม เอา26ไปคูณ4ดูซิ4 6 24ทด2 4 2เป็น8เป็น9เป็น10เห็นไหมฉะนั้นก็คือคูณ4ก็จะได้104ลบกันเหลือ1ก็คือเศษ1ฉะนั้นตัวนี้ก็จะทำให้เป็นจำนวนคละได้เท่ากับจำนวนเต็ม4เศษเท่าไหร่ลูกเศษ1ตัวส่วนของเดิมก็คือ26ทำถูกไหมคะ โอเคไหมอันนี้คือการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละวิธีการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก็คือเอาตัวเศษไปหารกับตัวส่วนนะคะหารออกมาเราก็จะได้ว่าจำนวนเต็ม4เศษ1ส่วน26จำนวนคละก็สามารถกลับไปเป็นเศษเกินได้โดยวิธีการดูตรงนี้ค่ะดูตัวเลข ก็คือเอาตัว ส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษ โอเคไหมคะอันนี้คือการทวนที่คือทำจำนวนคละให้ไปเป็นเศษเกินก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษ เหล่านี้เด็กๆสามารถโน้ตไว้ได้โน้ตปุ๊บเราก็ จำให้ได้หลักของมันการบวกลบเศษส่วนจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนมันต้องเท่ากัน การทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก็คือเอาตัวเศษไปหารกับตัวส่วน การทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็คือเอาตัวเศษไปคูณกับจำนวนเต็ม บวกเอาตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษ โอเคนะคะอ่ะข้อนี้เราก็จะตอบได้ว่า เศษ5ส่วน2บวกกับเศษ15ส่วน13คำตอบคือจำนวนเต็ม4เศษ1ส่วน26โอเค ต่อไปข้อที่6ข้อที่6 12ส่วน6ลบกับ10ส่วน8ครณ.ของเขาเนี่ย ก็ได้ก็คืออะไรเอ่ยอ่ะสมมุติเอาไปหาครณ.6กับ8คุณครูลบตรงนี้ก่อน6กับ8เปลี่ยนสีปากกาด้วย2 3เป็น6 2 4เป็น8หาต่อได้ไหมไม่ได้ก็จะเป็น2คูณ3คูณ4 2 3เป็น6 6 4 24โอเคไหมคะครณ.คือ24ฉะนั้น6อะไรได้24ลูก 6 4 ก็คูณ 4 ทั้งเศษและส่วนเห็นไหมลบกับอะไรอ่ะ10ส่วน8 8อะไรอ่ะ8 3 24ก็คูณ3ทั้งเศษและส่วนเห็นไหมไม่คูณสลับก็ได้เราก็เอาไปหาคอรอนอฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ24ส่วน24ลบกับเท่าไหร่ลูก ต้องทำไม สลับไหม เอาเลขมากตั้งก่อนถูกไหม13ก็เป็น30ส่วน24ลบกับอะไรลูก24ส่วน24ได้คำตอบก็คือ6ส่วน24โอเคไหมคะตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้6 1เป็น6 6 4 24เห็นไหมไปอีกได้อีกก็คือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกเศษ6ส่วน24ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือใช้6มาตัด6 1เป็น6 6 4 24โอเคไหมคะ ทันไหมลูก ทันไหม อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งข้อที่7ข้อที่7มันเป็นจำนวนคละก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินวิธีการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินคุณครูบอกไปแล้วก็คือเอาตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มบวกด้วยตัวเศษ5 1เป็น5บวกอีก1เป็น6ฉะนั้นได้6ส่วน5บวกกับอะไรคะลูกบวกกับเศษ3ส่วน15เห็นไหมเรามองอย่างนี้เรามองออกเลย5อะไรได้35คะลูก ก็5คูณ3ถูกไหมถ้าคูณ3ก็ต้องคูณ3ทั้งเศษ และส่วน ก็จะได้เท่ากับ6 3 18 18ส่วน15บวกกับอะไรคะลูกบวกกับ3ส่วน15ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ21ส่วน15ทำให้เป็นจำนวนคละได้15 1เป็น15เหลือเศษอีกเท่าไหร่6ส่วน15ไม่ทันดูตรงนี้21หารด้วย15ไงลูก ถูกไหมก็คือ15 2มัน30มันเกิน21ใช่ป่ะฉะนั้น15 1เป็น15 21ลบ15ก็คือ6ทันไหมลูก โอเคไหมนะคะ ทันไม่ทันอีกก็คือ1ตัวนี้ไปยืมมาเป็น11ตัวนี้เหลือ1 11ลบ5ก็เหลือ6นั่นแหละฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือจำนวนเต็ม1เศษ6ส่วน15โอเคนะคะอันนี้เป็นการบวกลบเศษส่วนหลักของมันก็คือจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนมันต้องเท่ากันนะคะถ้าเราแม่นสูตรคูณเราก็จะทำได้ข้อที่8 9 10ให้เด็กๆลองทำเดี๋ยวครูจะลองตรวจโอเค